คิดว่าถ้าไม่โดนเนี่ยมีปัญหามากว่าทางนู้นจะย้อนศรกลับมาเล่นเลย แต่แอดก็คิดในใจว่าเฮ้ยกฎหมายมันก็ฉบับเดียวกันนี่หว่ายังไงมันก็ต้องโดนแล้ววะ เออ มานั่งนั่งคิดไปคิดมาก็ มันไม่มีช่องทางอื่นยังไงก็โดนแอดคิดอย่างนั้นเลยเพราะอะไรมัน มันไม่มีทางอื่นไง อืม เขาก็บอกว่า ขาดเจตนาเขาพูดอย่างนี้เออ <coughs> พยายามทำทุกอย่าง เสน่หานะครับเสน่หาหนึ่งละ อืม ญาตินะเป็นญาติกันห่างๆนะครับ <coughs> ใช่ไหม พี่หญิงนะครับสวัสดีครับผมก็มั่นใจแหละแหมใครๆก็มั่นใจ <coughs> แอดแอดยังคำนวณเอ๊ะ แต่ฝั่งนู้นเขาก็พูดแนวทางเดียวกันหมดเลยนะว่าโอ้ยไม่มีอะไรเลยเขาบอกว่างั้นไม่มีปัญหาเลย เออ เขาคุยกันในกลุ่มของเขาเนี่ยไม่มีประเด็นไม่มีปัญหาเขาคุยมาแล้วนะ เอฟ ซี เขาคุยมาแล้วว่าไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นอะไรเลยเขาว่างั้นเพราะว่า <coughs> อืมเขาดูแล้วที่ลงพื้นที่มา สามสี่ ครั้งเนี่ย เขาบอกไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยอืมไม่ได้กล่าวหาไม่ได้กล่าวโทษ เขาไปเชื่อการลงพื้นที่ตรงนั้นมากกว่า เขาถึงมั่นใจ เขาบอกโอ้ยไม่มีอะไรเลย ที่เขามาเนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเขามาหาเก็บข้อมูลเฉยๆเขาไม่ได้มาทำอะไรใครเขาพูดแค่นี้แค่เก็บข้อมูลเขาจะไปทึกทักว่าโอ้ก็นี่ไง ไม่มีปัญหาก็เขายังไม่ได้สรุปเลยจะมีปัญหาตรงไหนอ่ะ <coughs> ใช่ไหม เขายังไม่ได้สรุปเลย ถ้าสรุปสิก็ว่าไปอย่างใช่ไหมล่ะนี่ยังไม่สรุปอะไรสักเรื่องเลย ก็บอกว่า เออ ก็บอกว่าไม่มีปัญหาเออเขาบอกว่าเนี่ยไม่มีปัญหาเลย สามครั้งครั้งที่หนึ่งก็ไม่มีอืม ครั้งสองก็ไม่มีเห็นไหม ครั้งสามก็ไม่มีปัญหา <laughs> เออโอ้ความเชื่อมั่นมันเลยมาเป็นร้อยเลยอืม <coughs> ความเชื่อมั่นมาเป็นร้อยเลย เอฟ ซี ก็เลยเต็มๆเลยงานนี้นะครับ ขนาดเมื่อเมื่อวานใช่ไหมเมื่อวานก่อนดินะเมื่อวานหรือเมื่อวานเออเมื่อวาน เมื่อวานก่อน ที่ตอนที่เจ้าหน้าที่เขาลงอ่ะ <coughs> เขายังเชื่อมั่นอยู่เลยนะครับว่าเออ อ่ะก็แค่เซ็นรับทราบ การเข้าตรวจสอบพื้นที่แค่นั้นเองนะครับ <coughs> สอบยังไงอะไรยังไงนะครับ นะ เห็นหรือเปล่า เขาก็เห็นว่ามันไม่มีอะไรนี่ โอ้โห เขายิ่งฟันธงใหญ่เลย <laughs> อืม พูดง่ายว่า ถึง ถึงขั้นเข้าเฝ้าเทวดา เอาบอกง่ายๆ ถึงขั้นนั้นเลย ถึงขั้นเข้าเฝ้าเทวดาเลย ว่าไม่มีปัญหา อ่า ฟันธง อ่า อย่างนี้เลย เอฟ ซี ฟันธงเลยนะ <laughs> เออ ฟันธง ไม่มีปัญหา เขาว่างั้น เออ โอ้โห เป็นไง พอดึกๆมา อ่า ประมาณสักสองทุ่มมานะครับ โอ้โห ได้เสียสิงานนี้นะครับ <coughs> เราก็พูดอยู่แล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นก็พูดกันอยู่แล้วนะครับ คุยกันอยู่แล้ว อะไรกันอยู่แล้ว เพราะเราติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเนี่ย ก็คุยกับเขาอยู่แล้วว่า เฮ้ย เฮ้ย มันได้นี่หว่า มันโดนนี่หว่า ใช่ไหม แต่ทางนู้นเขายังมั่นใจอยู่นะ เขาไม่ได้ฟังทางเราพูดนะ เขาฟังทางเขาพูดกันมากกว่า ฟังฝั่งเดียวกันพูด ฝั่งเดียวกันพูด เขาก็ต้องพูดเข้าข้างถูกแล้ว ถูกไหม เอฟ ซี เขาไม่ได้สนใจว่ามันผิดถูกยังไงแบบไหน เขาไม่ได้ดูเหตุผลอะไรนะ เขาดูอย่างเดียวว่า <coughs> เขาจะพูดยังไงก็ได้ ที่ให้กำลังใจกันสุดขีด เออ พูดแนวทางเดียวกันว่า ถึงโดนก็โดนจิ๊บจิ๊บ เขาว่างั้นเล็กๆ ไม่ใช่ไม่ใหญ่โตอะไร เขาก็จะพูดของเขาไปอย่างนั้น แล้วเขาก็ทำให้ทุกคนไปในทิศทางเดียวกัน เขาถึงเชื่อไง อืม <coughs> เออ เขาถึงเชื่อไง พอเชื่อนี่นะ พอดึกๆมานี่เข้าทางเลย สัมภาษณ์ครั้งสุดท้ายบอกจบแล้ว <laughs> เออ <coughs> พูดไม่ออก เออ เออ พูดไม่ออกเลยตอนนี้นะ เอฟ ซี เนี่ยบอกไม่ได้ พูดไม่ออกเลย <coughs> เกิดการเฟลขึ้น ขึ้นมาทันทีนะ เฟลเลยนะครับ เซ็งเลยนะครับ ก็ธรรมดาแหละ เอฟ ซี นะครับ เขาตั้งความหวังเอาไว้เยอะ ไม่ใช่อะไร เขาวาดภาพไว้เลยว่ามโนภาพไว้เลยว่าถ้าเกิดเขาไม่มีอะไรเนี่ย ไอ้คนที่ไปร้องอะโดน พูดอย่างนี้โดนแน่นอน อืม จะเล่นงานให้จมเขี้ยวไปเลย โดนแน่นอน <coughs> เขากะเล่นแบบนั้นเลย เพราะเราเห็นแล้วนี่นะครับว่า เขาวางแผนว่าจะเล่นใครยังไงนะครับ คนที่ไปร้องเขาขู่มาตั้งแต่นานแล้ว จะเอาจะเล่นงานให้ได้ อืม <coughs> แต่พอมันเกิดพลิกผันเกิดขึ้นแบบนี้นะ เอฟ ซี นะ เขาก็ต้องเปลี่ยน เขาก็ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่แล้วล่ะ อืม พูดง่ายว่า จะหันมาเล่นทา อ่า เล่นงานคนร้องเนี่ย แอดว่าเอาเวลาเนี่ยมาศึกษาการต่อสู้ดีไหมนะครับ เออ เอาเวลาการต่อสู้ เอามาศึกษาการต่อสู้เนี่ยว่าจะสู้แบบแบบไหนยังไง ให้มันเบาที่สุด เออ ไอ้ว่าไม่ผิดไม่เป็นไปไม่ได้นะ มันผิดอยู่แล้ว แต่ทำงาน ทำยังไงก็ได้ให้มันซอฟต์ ให้มันเบามากที่สุด <coughs> แต่ยังว่าแหละ มันเป็นไอ้ เป็นตัวอย่าง เป็นคดีตัวอย่างเนาะ เออ เป็นเคสตัวอย่างให้ ให้สังคมเขาเห็นนะว่า อาจจะ จะทำยังไงเรื่องนี้นะครับ แล้วว่าทางเจ้าหน้าที่เขาจะสู้ไปแบบไหน ทำยังไง อ่า เราก็จะได้มาเห็นตรงนี้ เอฟ ซี มันจะได้ชัดเจนขึ้น ว่าจะมีการเอียงซ้ายเอียงขวาหรือไม่ หรือยังไงนะครับ <coughs> เออ เดี๋ยวได้เห็น เห็นกัน เอฟ ซี เดี๋ยวได้เห็นกัน นี่แหละ เราคิดว่าต่อไปเนี่ย เราคงจะเฝ้ารอนะครับ เฝ้าดู ว่าเขา เขาบอกว่าเขาจะสู้เนี่ย สู้ยังไง สู้แบบไหน อ่า สู้แบบไหน <coughs> มองไม่เห็นอะ แอดมองไม่เห็นนะ ว่าวิธีการของเขาคือแบบไหนนะ มองไม่เห็น เราก็คอยดู วันนี้ ถามว่าแม่นอกไส้ แม่นอกไส้เข้าไปมาพูดถึงเรื่องนี้ไหม เขาไม่ค่อยพูดนะ เอฟ ซี <coughs> เขานู่น ไปพูดถึงอะไรนะ เมียนะครับ ไปพูดถึงไอ้เรื่องราวของ อ่า เมียบิ๊กโจ๊กหรืออะไรทางนู้นน่ะ เห็นไหม ที่เป็นข่าวเป็นข่าวเขาคุยไปทางนู้นแล้ว <laughs> เขาไม่มาทางนี้แล้ว เอฟ ซี เออ งงไหม เขาไม่มาแล้ว เขาไปคุยทางนู้นแล้วเนี่ย <coughs> เขาหันไปคุยนะ เขาไม่เอาเรื่องนี้มาวิเคราะห์เลยเห็นไหม เออ ไม่เห็นวิเคราะห์เลยเงียบกริบ ไม่มาพูดเลย เออ จริงๆต้องมา มาพูดคุยกับลูกเขาบ้างนะครับ ว่า เออ เป็นยังไงอะไรยังไง มาให้กำลังใจกันตลอดนะ เออ อย่างเห็นไหม เขาหนีเลย เอฟ ซี <laughs> นะ หนีเลยนะครับ หนีไปเลย ไม่มาเลยนะครับ นู่นไปอยู่แถวนู่นน่ะ เข้า เข้ากทมไปแล้ว ตอนนี้นะ เข้ากทมไปแล้ว ไปหาทำข่าวทางนู้นแล้ว เออ เขาไม่มาแล้วทางเนี้ย <coughs> นะ คือส่งกำลังใจแต่ในใจอย่างเดียวนะครับ ส่งกำลังใจก็คือภายในใจอย่างเดียว อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง ชัดเจนไหม <coughs> อืม แอดกลัวยังนะ กลัวว่าก็จะสู้แบบเดียวดาย เอฟ ซี สู้แบบเดียวดาย สู้แบบ สู้แบบยืนเดียวเดียว เดียวดายนะ เมื่อหามองซ้ายมองขวาก็ไม่เห็นเพื่อนเพื่อน เอ่อ ไม่เห็นใครมาอยู่เคียงข้างนะครับ ไม่มี <coughs> ดีแล้วเหรอครับ <coughs> มันไม่มาก็แค่ชั่วคราวแค่นั้นแหละ เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวมันก็มาใหม่ เออ เดี๋ยวมันก็มาใหม่นะครับ อืม ยอดวิวดีเลย ออกใหญ่เลย ช่องแปดใช่ไหม <coughs> คุณลมเย็นนะครับ เขาก็ได้วิวไปแน่ๆนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าเรื่องนี้มัน มันเป็นเรื่องที่ประชาชนเขาสนใจอ่ะ เอฟ ซี ประชาชนเขาสนใจ เขาก็อยากจะมาดู อยากจะรู้ว่ารายละเอียดมันลงยังไง ลงดีเทลแบบไหนยังไงใช่ไหม เขาอยากดูตรงนี้นะ เออ อยากดูตรงนี้ <coughs> ซึ่ง ซึ่งเราก็เห็นแล้วล่ะนะครับ เราก็เห็นแล้วเราเออ แล้วคิดว่าถ้าเกิดได้ยอดวิวเนี่ย เดี๋ยวมี อ่า นักข่าวนะครับ คนอื่นมาก็มีเป็นไปได้ เอฟ ซี นะ มีช่องอื่นที่เขาจะเข้ามา เออ ก็เป็นไปได้ <laughs> นะ <coughs> เป็นไปได้ว่าจะมาสัมพงสัมภาษณ์อะ แต่คิดว่าเขาไม่ให้สัมภาษณ์หรอก เออ คงไม่ให้สัมภาษณ์หรอก เขาก็พยายามหลีกเลี่ยงการให้สัมภาษณ์อยู่นะครับ เพราะลูกพี่เขาสั่งมาแล้วนี่ห้ามสัมภาษณ์ เออ ห้ามให้ข่าว ให้เก็บตัวอย่างเดียวนะ เขาเรียกว่า ปิดวาจาไปเลย เอฟ ซี นะ ปิดไปเลย เออ <coughs> แบบนั้นเลย <coughs> แต่ยังไงก็ต้องขายของใช่ไหม เอฟ ซี ยังไงก็ต้องขายของ เมื่อพอขึ้นไลฟ์ขายของ เขาก็ได้มี เอฟ ซี เข้ามาถาม ถามเรื่องนี้แหละนะ แอดว่าเดี๋ยวเขาก็มากระทุ้งถามอยู่ดีอ่ะ <coughs> ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะ เรื่อง เรื่องไปถึงไหนแล้ว อย่างนู้นอย่างเงี้ยนะ เขาก็ต้องมาทักถามแล้วล่ะ นี่อ่ะ อืม ใช่ครับ คุณลมเย็นพูดไปก็เข้าตัวเอง มันแน่อยู่แล้ว <coughs> เขาก็ต้องเงียบแหละนะครับ คือไม่เป็นผลดีครับกับเขาเอาง่ายๆ เอฟ ซี นะ ที่ฟังๆมาที่เขาพูดมา เขาพูดจนป่านนี้นะ เขายังไม่รับเลยอะ <laughs> เออ ไม่มีคำไหนเลยที่ว่ายอมรับอะ ไม่มีนะ ที่ดูๆมานะ เอฟ ซี นะ ไม่มี ไม่มีคำไหนเลยที่เขาบอกว่ายอมรับ ไม่มี เออ เขาบอกว่ามัน มันทำได้ เขาว่างั้น เราก็เลยงงไปเลยว่ามันทำได้ยังไงวะ เออ มันทำไม่ได้ เราก็ต้องแย้งอยู่อย่างนั้นแหละ เขาบอกมันไม่มีปัญหาทำได้ อืม ก็พวกนั้นก็ค่อยพยายามจะพูดน้าวโน้มไปทางนี้แหละว่า เออ มันทำได้ นะ กดไลค์ให้แล้วขอบคุณมากครับผม เห็นข่าวสดก็เข้าไปหลงใช่ไหม <coughs> ใช่ อย่าลืมว่านักข่าวชอบ สื่อนะ นักข่าวเนี่ย ถ้าเขาอยากรู้อะไร เขาจะเจาะลึกเลย เอฟ ซี เออ เจาะลึกเลย ลง detail เลย เอาพูดง่ายๆนะ เขาจะลง detail เลย เจาะลึกเลยว่า ความเป็นมาเป็นยังไง อะไรยังไง เพราะเรื่องนี้มันเกิดมานานแล้วนะ ไม่ใช่เพิ่งเกิด เกิดมานานแล้ว <coughs> นี่นะครับ แสงระวีนะ สวัสดีครับผมนะ คุณลมเย็นด้วยนะครับผม ก็แก้ไขอะไรไม่ได้หรอก เอฟ ซี นะ ก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการนั่นแหละนะครับ ใครจะพูดยังไงนะ ก็พูดไปเฉยๆนั่นแหละ เออ แก้ต่างให้กันถามว่าแก้ได้ไหม ไม่ได้ เออ เขาพยายามพูดแก้ต่างอ่ะ แก้ต่างให้กันอะ เออ ก็แก้ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ ไม่มีโอกาสแก้ พูดง่ายๆว่า เขาไม่ได้ฝั่งนู้นเขาไม่ได้มาเถียงกับฝั่งเราแล้วนะ ตอนนี้นะครับ เขาจะมาเถียงกับฝั่งเราไม่ได้นะ เขาจะต้องไปเถียงกับภาคหน่วยงานภาครัฐนู่นนะครับ <coughs> ทำไมมืดจังเหรอ ก็ตรงนี้ไม่มืดนะ ตรงอื่นก็อาจจะมืดอยู่แล้วนะครับ อืม เรตติ้งดีอยู่นะ ใช่ครับผม ดีอยู่แล้วนะครับ <coughs> อืม ใช่ครับ อยู่ตรงเนี้ยอยู่คนเดียวนะครับ แต่ว่าออกไปหน่อยก็เจอแล้ว อ่า เพื่อนๆ อยู่ข้างนอกก็มีเยอะนะ เอฟ ซี <coughs> อืม <coughs>